อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมารีวิวอินเวอร์เตอร์แปลกๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่ของ Tan Power นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะนี่ตัวนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้ซ่อมเจ้ารุ่นนี้นะครับ เห็นไส้ในแอบดูไส้ในแล้วแหละ เห็นว่าน่าสนใจก็มารีวิวให้อ่าการชมนะครับ ที่จริงยังไม่ถึงคิวหรอกนะครับ แต่ถ้าเจอแปลกๆก็จะเอามาแหวกดูก่อนนะไอแบบเนี้ย โอเค เดี๋ยวพามาชมไส้ในนะครับ ก่อนอื่นดูหน้าตาภายนอกกันก่อน นี่เรียบหรูสวยงาม นี่ด้านหน้าก็เป็นอ่ายูโรไทนะ เป็นปลั๊กแบบอ่ายุโรปนะครับ นี่แบบนี้ไม่ใช่ยูโรนะ เป็นยุโรปนะ ถ้าจะไม่ผิดเขาน่าจะเรียกว่าปลั๊กยุโรปหรือเปล่า เป็นลักษณะปลั๊กแบบนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิด มีพอร์ตสื่อสารด้วย อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ยู เอส บี Max หนึ่ง แอมป์ นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอ่า output นะครับ เอาไปใช้อะไรสักอย่างหนึ่งนะ น่าจะเกี่ยวกับคำสั่งใช้งานนะครับ ด้านข้างก็เป็นสติกเกอร์แบบนี้ระบุสเปคนะครับ สองพัน วัตต์นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ รับ range input ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก โวลต์ จนถึง สามสิบสอง โวลต์นะครับ ก็เรียกได้ว่ารับได้สูงอยู่ สามสิบสอง โวลต์นะครับ เป็น pure sine wave นะครับ ตัวนี้ แรกที่เห็นนะครับ ตอนแรกก็ดูผิวเผินนึกว่าจะเป็นของจีนที่ทำมา เอาหรูหราไว้ก่อนเพื่อจุดขายนะครับ คิดว่าไส้ในตอนแรกคิดว่าไส้ในไม่ได้มีอะไร แต่พอแกะดูแล้วโอ้ก็ผิดคาดอยู่พอสมควร ก็เลยจะมารีวิวให้ชมกัน ด้านหลังก็เรียบๆง่ายๆ พัดลมสองตัวพอร์ตต่อแบตเตอรี่นะครับ โอเค ทีนี้มาดูข้างในกัน ผมได้แอบแกะไว้แล้วแหละ อย่างที่บอก อ่าเจอแปลกๆก็จะเอามาแหวกให้กันดูแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะซ่อมนะ ตัวเนี้ยก็ต้องรอคิวอีกพอสมควรนะครับแต่เอามาแหวกดูก่อนนะอ่าลืมบอกนี่มันมีหน้าจอด้วย แล้วก็น่าจะตั้งค่าการใช้งานอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับอ่าหรูหราหมาเห่านะครับ โอเค ทีนี้มาดูด้านในนี่เห็นไหม ข้างนอกว่าหรูแล้วข้างในเนี่ยนะครับอลังการงานสร้าง ซึ่งดูจากสายตาแล้วนะครับ ราคาต้องไม่เบาแน่ๆเลยนะครับ ดูจากอุปกรณ์ที่ใช้ดูจากงานประกอบนะครับ ราคาน่าจะเอาการอยู่นะครับ ถ้าเดาไม่ผิด สองพัน วัตต์ตัวนี้น่าจะเฉียดเฉียดหมื่นนะครับ ไม่รู้ราคานะยังไม่ได้ไปสืบด้วยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีราคาเกือบเกือบหมื่นหรืออาจจะหมื่นเลยก็ได้หมื่นไปปลายเลยก็ได้นะ โอเค ทีนี้มาดูกันตั้งแต่ รายละเอียดคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับ นี่พอร์ต input คาปาอันนี้เป็นแกน low pass output นะครับ โดยองค์ประกอบแล้วมันก็เหมือนอินเวอร์เตอร์ทั่วไป แต่จะเห็นได้ว่าเขาใส่มาค่อนข้างเยอะค่อนข้างแน่น ยิ่งอุปกรณ์เยอะก็แสดงว่าเขาใส่ใจเยอะ ยิ่งใส่ใจเยอะก็คุณภาพก็ดีตามไปด้วยนะครับ หม้อแปลงนะครับมีหนึ่งลูกนะครับนี่ขนาดไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับนี่กลางๆ สองพัน วัตต์สบายๆนะครับ ฝั่งนี้เป็น ไอ จี บี ที ฝั่ง Output นะครับฝั่งนี้เป็น MOSFET นี่ ดี ซี to ดี ซี Converter มี MOSFET มาให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ ไอ จี บี ที Output อีก สี่ ตัว นะครับอันนี้เป็นไดโอดนะครับ Rectify เนาะฝั่งนี้นะครับเป็น ถ้าเดาวงจรคร่าวๆน่าจะเป็นเหมือนลักษณะ เหมือนสวิตช์นะครับนี่มีสาย control มาจากด้านล่างเมื่อเราสั่งเปิดเครื่องนะครับ MOSFET พวกนี้มันก็จะทำการต่อเป็นเหมือน เหมือน soft start switch นะครับสังเกตมันจะมี พี ที ซี อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ไฟฝั่งบวกเนี่ยก็จะน่าจะข้ามฝั่ง P อ่า พี ที ซี ไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ไฟส่วนหนึ่งก็ลงเข้าสู่วงจรจากนั้น เมื่อวงจรได้รับไฟขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับก็จะสั่ง on MOSFET พวกนี้พวกนี้จะเป็นชิป MOSFET นะครับชิปเหมือนสวิตช์อะทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับสั่งงานโดยสายชุดนี้นะครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับเมื่อสั่งงานมีคำสั่งมานะครับ MOSFET ก็นำกระแสก็เปรียบเสมือนต่อ กระแสถึงกันนั่นเองพูดง่ายๆก็วงจรเนี้ยโมดูลด้านบนเป็นระบบสวิตช์นั่นเองนะครับถ้าในกรณีที่ว่า MOSFET ช็อตอยู่หรือมีอะไรช็อตอยู่นะครับไฟในส่วนที่ข้ามจาก พี ที ซี ตรงนี้มาเนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถข้ามมาได้เนื่องจากถ้ามีอะไรช็อตอยู่ข้ามมาไม่ได้ ไฟก็จะไม่มีคำสั่งมาให้ MOSFET ทำงานแล้วไฟที่ป้อนเข้ามาเนี่ยก็จะไม่เข้าระบบทั้งหมดทำให้มันไม่ช็อตหนักมากกว่าเดิมในกรณีที่ถ้าเครื่องช็อตอยู่นั่นเองอันนี้คือการคาดเดาวงจรนะครับน่าจะออกแบบมาแบบนี้นะครับ ที่จริงไอไอแบบนี้น่าจะมีมาทุกเครื่องในอินเวอร์เตอร์แต่ก็แน่นอนถ้ามันมีระบบป้องกันมาเยอะนะครับราคาก็จะสูงไปด้วยนะครับนี่ โอเคทีนี้นี่ข้ามในส่วนของวงจรสวิตช์ไปนะครับทีนี้พอข้ามวงจรในส่วนของสวิตช์ไปเนี่ยมันก็เหมือนอินเวอร์เตอร์ระบบ off grid ทั่วไปเท่าที่เคยรีวิวระบบให้กันฟังนะครับก็คือฝั่ง ดี ซี to ดี ซี Converter ทำหน้าที่ boost แรงดันจาก ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผ่านหม้อแปลงนะครับ boost ออกมาผ่านระบบ bridge rectifier กลายเป็นไฟ ดี ซี High Volt ที่ราวๆ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ถึง สี่ร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับหลังจากนั้นเข้า ไอ จี บี ที มารอที่ ไอ จี บี ที นะครับ ไอ จี บี ที ถูกสั่งงานด้วยระบบ controller อยู่ไหนอะนี่ นะครับ เอ็ม ซี ยู นะครับ Microcontroller สั่งงานนะครับได้สัญญาณโดย ใช้ Opto ไหม ภาพก็ไม่โฟกัสนี่ นี่นะครับเขาใช้ Opto Drive นะครับ Drive ไอ จี บี ที เนี่ยแบบนี้ถ้าเห็น Opto เนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าเป็นวงจรที่ค่อนข้างใส่ใจมีคุณภาพพอสมควรนะครับเพราะว่า Opto จะเป็นตัวแยก Isolate โดยถาวรถ้าเกิด ไอ จี บี ที ช็อตมันจะข้ามไม่สามารถข้ามมาช็อตถึง เอ็ม ซี ยู ได้นะครับพูดง่ายๆก็เป็นระบบป้องกัน เอ็ม ซี ยู ช็อตนั่นเองนะครับ นี่ อ่าก็ป้องกันด้วย opto แบบนี้ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อ ไอ จี บี ที ทำงานได้นะครับ ก็จะมีไฟสูงความถี่สูงผ่านแกน low pass จากนั้นแกน low pass นะครับจะกรองความถี่สูงแปลกปลอมทิ้งทั้งหมดเหลือเป็นความถี่ต่ำราวๆห้าสิบเฮิรตซ์นะครับห้าสิบเฮิรตซ์ออกมานะครับ ก็จะมากรองทิ้งอีกทีโดย capa ตรงนี้นะครับเป็น C filter filter ความถี่สูงแปลกปลอมทิ้งอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งออก output นะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ออก output ตรงนี้ก็จะเป็นไฟราวๆสองร้อยยี่สิบโวลต์ความถี่ต่ำก็คือห้าสิบเฮิรตซ์ออกมาได้นะครับห้าสิบเฮิรตซ์เนี่ยก็คือเป็นความถี่ต่ำส่วนความถี่สูงที่กรองทิ้งเนี่ยมันก็จะมีความถี่ modulation ต่างๆนะครับ ความถี่ระดับ สิบ ยี่สิบ เค กันเลย มันก็จะกรองทิ้งทั้งหมดนะครับนี่ก็มี line filter จุดนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ซี ที ของกระแสนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเป็นรีเลย์หรือเปล่านะครับรีเลย์ตัดต่อ output หรือเปล่านะครับ ผมยังไม่ได้รื้อนะ ก็เลยรีวิวแบบคร่าวๆ ให้ดูวงจรแบบคร่าวๆลวกๆกันไปนะครับ เห็นว่าแปลกก็เอามาให้ชมกันหน่อยนะครับ ค่อนข้างดูดีนะครับ วงจรค่อนข้างดูดี ตัวนี้มาด้วยอาการเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างลูกค้าแจ้งมาว่าอย่างนั้นนะครับ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเสียนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าบอกว่าติดบ้างไม่ติดบ้าง ถ้าบอกว่าไม่ติดเลย หรือบอกว่าช็อตระเบิดตูมตามยังจะอ่ายังจะดีสักกว่านะครับนะถ้าติดบ้างไม่ติดบ้างนี่ไม่รู้จะซ่อมจุดไหนเหมือนกันนะ น่าจะระเบิดมาเลยนะเครื่องนี้น่าจะดีกว่านะครับนะโอเค ก็รูปร่างหน้าตาคร่าวๆประมาณนี้นะโอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันไหนที่ถึงคิวซ่อมเดี๋ยวอาจจะมารีวิวงานซ่อมให้กันชมอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการพรีวิวแบบคร่าวๆให้ชมกันนะครับ